สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากศึกฟุตซอลโลกมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวโมร็อกโก หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราลงแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 และสามารถใช้การเล่น power play ไล่ตีเสมอทีมชาติโมร็อกโกในช่วงท้ายเกมไปแบบสุดดราม่าด้วยสกอร์1-1 ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ก็แน่นอนว่าได้สร้างความเสียดายให้กับแฟนบอลชาวโมร็อกโกกันอยู่ไม่น้อย แต่พวกเขาจะมีคอมเมนต์หลังเกมนัดนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนี้ได้มากล่าวว่า ในวันนี้ทีมชาติโมร็อกโกพลาดโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการได้เป็นครั้งแรก หลังจากที่เราโดนไทยตีเสมอในช่วง 12 วินาทีสุดท้ายของเกม แต่ก็หวังว่าโชคจะยังอยู่เคียงข้างกลุ่มนี้ และได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปพร้อมกับโปรตุเกส ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยความเสียดายว่า ทีมชาติโมร็อกโกทำชัยชนะสูญหาย ทั้งที่พวกเขาดีกว่าทีมชาติไทยมาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวหลังเกมนัดนี้ว่า โชคไม่ดีมาก โมร็อกโกน่าที่จะชนะได้อย่างง่ายดายถ้าผู้เล่นมีสมาธิกันมากกว่านี้ แต่เรายังคงมีโอกาสมากที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ เรามีทีมที่ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ทีมของเราแข็งแกร่งมากและก็ดีกว่าทีมชาติไทย แต่ว่าการจบสกอร์ที่แย่มันเป็นเหตุผลหลักที่ไม่ชนะ แต่กับทีมชาติโปรตุเกสเพียงแค่เสมอก็จะเข้ารอบได้แล้ว ทีมชาติโมร็อกโกแค่รอเวลาผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการ ส่วนคนต่อมานี่ก็บ่นต่อไปอีกว่า โชคไม่ดีเลย เราทิ้งโอกาสทำประตูไปอย่างมากมาย และเมื่อคู่แข่งนั้นไม่ง่าย เราก็จะเหนื่อยแล้วก็พลาดในที่สุด อย่างโชคดีที่เราสามารถเสมอได้ แต่ในแมตช์สุดท้ายมันจะหนักกว่านี้มาก ส่วนชาวโมร็อกโกคนต่อมาก็ได้มากล่าวอีกด้วยว่า เราเป็นฝ่ายที่ใช้โอกาสเปลืองอย่างมาก เราน่าที่จะชนะพวกเขาด้วยสกอร์สัก 5-0 เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวย้ำอีกด้วยว่า ทีมชาติโมร็อกโกทำพลาดในเกมที่มันง่าย ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยโชคดีมากที่ผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรานั้นได้รับบาดเจ็บ และเราก็พลาดโอกาสไปอย่างมากมาย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่า การขาดอัชราฟซาอุดเนี่ยมันได้ส่งผลแบบนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มองว่า ไทยแลนด์เป็นทีมที่โชคดีในวันนี้ ที่พวกเขาสามารถคว้า1คะแนนได้จากทีมที่ดีที่สุดในทวีปแอฟริกา ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงแฟนบอลชาวไทยของเราที่ได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับผลเสมอในเกมนี้ในเพจ FIFA Futsal World Cup กันอย่างล้นหลามว่า ดูเหมือนว่าพวกคุณจะแฮปปี้กับการได้เล่นกับทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงแฟนบอลชาวไทยของเราอีกว่า เมื่อคุณพบกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุด คุณก็มีสิทธิ์ที่จะยินดี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดจริงจังหรือเปล่านะครับ โดยเขาได้มากล่าวด้วยความมั่นใจว่า ถ้วยจะต้องกลับไปที่โมร็อกโกสำหรับทีมที่ดีที่สุดในโลก ส่วนแฟนฟุตซอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเสียดายว่า โมร็อกโกสมควรที่จะได้รับ 3 คะแนนในเกมนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยสมควรที่จะได้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ แต่ในฐานะของชาวโมร็อกโกแล้ว ประเทศของผมสมควรที่จะได้รับชัยชนะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า โมร็อกโกพลาดโอกาสไปอย่างมากมาย เราไม่สมควรที่จะได้รับผลการแข่งขันแบบนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวตัดพ้อต่อประตูตีเสมอของไทยในเกมนี้ว่า เหลือ 12 วินาที มันใจสลายมาก ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า มันเป็นสถานการณ์เดียวกันในทุกการแข่งขัน ถูกสามแฉกในนาทีสุดท้าย และก็ไม่สามารถรักษาผลการแข่งขันเอาไว้ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นอีกว่า โชคไม่ดีที่เราไม่สามารถรักษาชัยชนะเอาไว้ได้ มันมีโอกาสมากกว่า 4 ครั้งที่เราจะสามารถปิดแมตช์นี้ได้ นี่ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ขาดหายไปเลยกับทีมที่เล่นได้ดีกันแบบนี้ ขอให้เล่นได้ในระดับเดียวกันนี้ในการเจอกับโปรตุเกส ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองผลเสมอในเกมนัดนี้ว่า ผู้เล่นและโค้ชของเราเกรงคู่ต่อสู้มากไปนิด เราน่าที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่มีสภาพจิตใจที่มันแย่ เรามีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วก็เป็นถึงแชมป์ทวีปแอฟริกาและก็อาหรับครับ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า โค้ชจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบสำหรับช่วง 4 นาทีสุดท้ายที่ไปบอกผู้เล่นให้เล่นเกมรับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวอีกด้วยว่า นี่เป็นสิ่งที่ผมกลัว ช่วงนาทีสุดท้ายหลังจากที่เราทิ้งโอกาสไปอย่างมากมาย เราไม่สามารถคว้าโอกาสจากความได้เปรียบเอาไว้ได้ ซึ่งชาวโมร็อกโกคนต่อมาได้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมแน่ใจว่าโค้ชนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องล้มเหลวในการเอาชนะทีมชาติไทย เราดีกว่าผู้เล่นของไทยเกือบทุกอย่าง เห็นได้ว่าระดับของไทยนั้นเราสามารถจัดการได้อย่างน้อย 3-0 แต่ผู้เล่นกลับทำสูญเสียโอกาสกันหน้าปากประตู ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งจากแฟนฟุตซอลชาวโมร็อกโกหลังเกมนัดนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงหลังศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมนัดถัดไปของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับทีมหมู่เกาะโซโลมอนในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งถ้าเราสามารถเก็บชัยชนะได้ตามเป้าหมาย เราก็มีโอกาสที่สูงที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จอีกครั้ง แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ